ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขตที่ 17 นายขจร เราประเสริฐ ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน ตามแผนการตรวจราชการ และการขับเคลื่อนแบบบูรณาการในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 กรกฎาคม 2566
เอาจริงเพราะมันมีธาตุอาหารสูงขึ้นไงไนโตรเจนที่พูดอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันว่า ส่วนผสมสูตรนี้ว่ายังไงกัน
วันที่ 20 กรกฎาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนงานแบบมุ่งเป้า การส่งเสริมการผลิต และการใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงราคาถูก ณ สวนมีเขียวของเกษตรกรนายกิติพงษ์แสงสุข หมู่ที่ 3 ตำบลลาวต้นจันทร์ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นสวนที่ทำการเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน มีการถ่ายทอดความรู้ให้กับเครือข่ายในการทำการเกษตรอินทรีย์ ตลอดจนพัฒนาและส่งเสริมด้านการตลาดให้กับสมาชิก ทั้งนี้ได้ติดตามตรวจเยี่ยมและให้ข้อแนะนำในการพัฒนาด้านการตลาด การประชาสัมพันธ์ เพื่อให้เกิดความยั่งยืน และเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เวลา 13:30 น.ร่วมประชุมและเป็นที่ปรึกษา ในการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการส่งเสริมพัฒนาการผลิต และการตลาดส้มเขียวหวานแม่สิน ที่ผลิตด้วยกระบวนการทางชีววิถีส้มไบโอ ครั้งที่ 3/2566 ณ ห้องประชุมศรีนคร ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย เพื่อรับทราบกิจกรรมการถ่ายทอดเทคโนโลยี การประยุกต์ใช้วิธีการทางชีวภาพในสวนส้มเขียวหวานจังหวัดสุโขทัย ความก้าวหน้าการจัดตั้งสหกรณ์เกษตรกรผู้ปลูกส้มในพื้นที่ตำบลแม่สิน ความก้าวหน้าในการขอใช้ที่ดินในเขตสปก.เพื่อเป็นที่ตั้งสหกรณ์ และพิจารณาร่างแนวทางการส่งเสริม และพัฒนาการผลิต และการตลาดส้มเขียวหวานแม่สินของจังหวัดสุโขทัย ปี 2566 ถึง 2570 โดยมีนายวีระบัวจันทร์เกษตรจังหวัดสุโขทัยทำหน้าที่เป็นประธาน มีคณะทำงานหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดสุโขทัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุม วันที่ 21 กรกฎาคม 2566 เวลา 8:30 น.ผู้ตรวจราชการได้เข้าพบนางสาวพัชรอรวงศ์กำแหง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เพื่อหารือการพัฒนาการเกษตรในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยภายใต้แนวทางนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และจังหวัดสุโขทัย เวลา 9:30 น.เป็นประธานการประชุมติดตามผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการและการขับเคลื่อนแบบบูรณาการในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ประจำปีงบประมาณ 2566 รอบที่ 2 ณ ห้องประชุมคีรีมาศชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย เพื่อรับทราบและติดตามผลการดำเนินงาน ตามนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การขับเคลื่อนงานแบบมุ่งเป้า การดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ความก้าวหน้าการยื่นคำขอรับการจัดการที่ดิน กรณีเกษตรกรผู้ได้รับการจัดที่ดินในพื้นที่สปก.เสียชีวิต ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานและแนวทางแก้ไขพื้นที่รับผิดชอบของสหกรณ์ การติดตามและเฝ้าระวังการลักลอบการนำเข้าสินค้าเกษตร และติดตามผลการเบิกจ่ายงบประมาณของหน่วยงาน สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดสุโขทัย ต่อมาผู้ตรวจได้ลงพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของนายสุทินทองเอม บ้านจากก้อง ตำบลป่าแฝก อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย เพื่อตรวจเยี่ยม ให้กำลังใจและติดตามผลการดำเนินงาน และได้ให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น